มึงชักว่าวตอนแรกตอนปอใดซิ่งบัว
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
โอเคครับ ก็อยู่กับผมเอ็ดเวิร์ดกลัวไม่คือเนาะโอ้กลัวไม่คือป่ะโอ้จริงแล้วโอเคครับนี่คือเอ็ดเวิร์ดอีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาทำอะไร
Q and A ครับ
โอ้ยมึงอ่านดีๆดิมึงอ่านแบบสไตล์เป็นสไตล์ดิ
Q and A ครับ
เอ๊ะมึงอะไรวะใส่ดิแล้วก็ขอไปเตรียมอ่าคำถามก่อนนะก็สวัสดีวัยรุ่นเมากาวคนด้วยนะครับน้องๆไม่คือป่ะมึงมึงพูดดิแบบกูดิ
ก็สวัสดีไมลุสเมกา
เย็ดไม่เมากาวป่ะคำถามแรกของโมเดลนะของโมเดลนะของโมเดลนะอยู่บ้านไหนนะ
หมู่บ้านทับกุ
ผมอยู่น้องเซิร์ชครับเย็ดกดเอาป่ะจากใครเนี่ย
เจติศักดิ์
มาลองกองแกงแฟนพี่ชื่ออะไรครับแฟนมึงชื่ออะไร
ชื่อนนนี่ครับ
แฟนผมชื่อฟิล์มครับพี่นุ่นถามว่ามีเมียน้อยกี่คนคะไม่มีเท่าไหร่
สิบ
เย็ดอันนี้คำถามเดิมไม่เอานะปล่อยบ้าครับถามว่ามึงชักว่าวตอนแรกตอนปอใดอันนี้มึงของผมนะปหกครับจริงๆจังเลยคำถามจากธุรกิจแสนบุญสิริถามว่ามึงมีแฟนครั้งแรกตอนนี้เท่าใดวะฮึไผแฟนแฟนคนแรกมึงอายุเท่าใด
หนึ่ง
เอ้าอีนนท์นี่มึงเด็
อันนั้น
เว้ยเอ้ยสิบสามบักเว้ยของผม
เออสิบสาม
ปหกนะสมัยเขามาติวโอเน็ตนะจีบแม่งหมดอ่ะหล่อเกินสมัยดิกี้บอกเลยหล่อจัดอ่ะมึงมึงมีเด็กกันบอกกูรู้ฮึฮึดูกันอยู่ซิ่งบัวจุฑามาศราซิ่งบัวเย็ดมังเย็ดตุดกระเทยวะนี่ของผมนะกูด่านดูมึงเปิดหาแมงยังวะเออซิ่งบัวติคิดยากกันเนาะซิ่งครับมีแนวแก่บ่ครับเสียวเขียวหรือเสียวแดงล่ะวีบ้านเอเย่นจากโออิชินะบักนายเหี้ยกูฝากบอกมึงเลยนะอย่ากูเห็นหน้ามึงนะไอ้ควายเจอหลายทีแล้วมึงอ่ะกูใส่หน้าแม่งบ่ควายเอ้ย
พี่ปอบ
เออมึงไม่ใครน่ะโออิชิ
โออิชิ
เออลูกน้องกูเนี่ยนะ
บอก
เออมันชื่อจอยทอมควายนี่มันกวนเตี้ยนมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เราใส่หน้าให้เออ เล่นอยู่ร้านที่กีกอะเอาแม่งไงบ่วันนี้เอาไหมดัก
เอาคาราเกมเลย
ดักตีแม่งไหมดักตีหน้าร้านน่ะ
เออ
เจอกูเนี่ยมึงมึงคอยดูเลยควายทำไมต้องตั้งชื่อเฟซว่าเอสเวิร์ดมึงหูปะ
บลุ
อันนี้เอาสารานะครับลองไปตั้งลุงตู่แล้วครับแม่ด่า อ๋อเอาเทียเราเทียแล้วมา ทำไมดังว่าเอ็ดเวิร์ดบัดดี้โอ้มันเสียงดังดามอีกดิ เออ เออรู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่ามันมีสองเหตุกรณีนะ สมัยเด็กกี้นะจามอนน่ะ พาไปคล้องกับแก้ขาย
Okay.
กับแก้ประมาณตัวละสามสิบบาทสี่สิบบาทนะก็ชอบกับแก้อยู่แล้วก็เลยว่าเออมันจะมีคลิปดังคลิปหนึ่ง ดูออกมามันว่าสวัสดีเอสเวิร์ดไม่รู้ก็ชอบเลยแล้วก็กรณีที่สอง
Okay.
อ่าหนังวันพีซไงมันจะมีชื่อตัวหนึ่งชื่อว่าเอสเวิร์ด รู้ไหมตัวอะไร ปุตกัดดีเอส เยสไม่ใช่ไอ้ควายหนวดขาว เอสเวิร์ดบีเบิลนี่ก็คือมาที่ชื่อที่ที่มาของชื่อนะครับ โอ้พูดได้นี่อ่านชื่อเขาเจ้าด้วย
สุปัตตา
สิริ
สิริสา
ว่าไง
จากมาจำชื่อว่าอะไร
กล้วยหอมจอมซนครับน้องๆกูคิดดูเอ้าเป็นรอบผู้ชายเข้าห้องน้ำวัดน่ะ Nope. อันนี้ไม่ได้พูดนะครับอันนี้ไม่ได้พูดนะพูดเล่น เราก็คนดีนะ ถ้าเราไปทักบอกกับผู้ใดนี่อย่าไปบอกกับเราเด้อ มันมันเฮาได้สีเขาดิเขาได้สีเฮาอย่าคิดว่าจะฟังได้สีเขาเจ้าดิ เปรียวความมั่นใจมาจากไหนตอบยังมั่นใจเรียบ ดู เอ็กหน่อยถามป่ะเอ็กเลอะเทอะ ไปซื้อมึงกูไม่อยากอ่านแล้วล่ะน้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
เออเลอะ
เออเพื่อนนี่ด่ามันวะ
สังกัดเออเลอะวะ
เออ
อยากเจออยู่หลังวัดมาเลย
ให้ ให้เบิดเลยวะเออเลยอัน
เออมาหลดแจงเลยเถอะให้เบิด
เออกูบ่ซอย
เอา
ไอ้มักสไตล์แบบใดไอ้มักสไตล์แบบใดครับ
มักสไตล์
มันไม่ยิ่งไหมสไตล์แบบใด ขาวใหญ่ใหญ่นุ่มใหญ่คุยใหญ่
Okay.
เอาวะวานมักกระเทยไหม มักสไตล์แบบใดบอกไป
เรียกอะไรบ้าง
ของ
ยกเว้นคำนี้
ของผมมักคนเด็ดเบียครับสำนันละ
Okay.
คิดว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าใด แต่งเท่าใดห้องจากน้องตอง
เรียนจบมีเงิน มั้ง
ปวส สองปีปตรีสามปี ติดทหารบวชให้พ่อให้แม่ สิเสียสิ่ง <laughs> ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เก็บสิ่งไว้สิ่งโชค
ฮึ สบังถามเสพหรือขายตอบเข้าไป
ใคร
คุยเอ้ย
ข้าวบะเฟ
ขายยังขายยังขายยัง
ขายขนม
เย็ดขายไข่ดีควาย จำซื้อเฟซ ผู้หญิงที่อ้ายคบได้บ่ รับแอดเฟซผมเนี่ย อ้ายจำชื่อ ผู้หญิงที่อ้ายคบ ได้บ่ผู้ใดวะห่านี่
เอาอีกแล้วแกงเลอะเทอะอีกแล้ว
เนาะซุ่มเลอะเทอะนี่
อืม สาเลอะเทอะ
เนาะ
บ่สู่ขี้กระเทอะกูดอก
ใครนี่โอ้ ผู้ใดวะ
ใจอ่อนนี่วะ
เนาะเลอะเทอะอีหลีวะ โอ้ ตากล้องกู
กินดีๆดิเฮีย
โอ้ตากล้องกูมึงตากล้องกูแม่งเนี่ยตัวแม่งหาย
ปิดกันเลย
โอ้ ก็หมดคำถามแล้วนะครับ ถ้าใครมีอยากจะถามต่อทักทักทักแชทมาเลยนะครับ สาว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  เร็วเร็วผู้สาวไหม กูตีมึงเด้อกูซอยเด้อ
กินดีๆ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ครับผม
ปิดคลิปดูปิดคลิปดู
เฮีย ถึงรถเต็ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
รถนี่รถนั่น
รถสีอย่างโทษครับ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  ฝากขึ้นเด็กหน่อย กวนตีนนะ นะมันกวนตีนต้องโดนแบบนี้ ฝากถึงนะ ไอ้พวกปากดีแบบแอบน้อยโดนแบบนี้ กวนตีนจ้าแต่บอกคุยนี่ ทำงานก็เหนื่อยยังมันต้องมาอัดคลิปอีกโอ้ย ฝากถึงพวก ปากดีอยู่สนามบอลนะ โอ้คุยนี่ไง
อะไรสีล้างหัว
มึงเจอกูได้แล้วอบตสเตเดียมทับกรุง ไว้มาตอนนี้เลยใครเก่งมาเจอกู ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ
ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ